สวัสดีครับบูซาโร่นะครับเคาะพ่นสีดามกระบะดามชัดซีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานแก้ตัว สองพันยี่สิบ นะครับ งานแก้ดามกระบะเขาทำตัวยูมาก่อนอื่นเนี่ยพอพูดถึงเรื่องของเสาหน้าก่อนที่เขาใส่มาเนี่ย ปกติเนี่ยของเราจะเพิ่ม แล้วก็สามารถขันน็อตได้ขนาดขันน็อตมันยังไม่อยู่เลย อันนี้เอาไปตั้งเฉยๆนะครับ มันจะมีประโยชน์อะไร ส่วนมากความคิดเนี่ยคิดว่าไปตั้งมันก็อยู่มันไม่ใช่แล้วเราต้องคิดถึงตอนจังหวะโยนจังหวะบรรทุกเวลามันกดหัวด้วยนะครับ อันนี้ตั้งไว้เฉยๆมีประโยชน์ แล้วมาดูในเรื่องส่วนของกระบะบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงน็อตตัวเนี้ยที่จริงเนี่ยมันจะต้องเป็น น็อตหัวจีบใช่ไหมครับ แต่ว่าเขาใส่เกลียวหยาบมา นี่ขันแทงทะลุแล้วมาล็อกตัวเมียตรงนี้นะครับ เนี่ย ดีไอตัวเสา roll bar หรือว่าเสากระโดงเนี่ยไม่ฟาดกระจกเขานะครับ และอีกข้างหนึ่ง น็อตหัวจีบที่จริงมันต้องใส่ด้านในออกด้านนอก ไม่ใช่ขันตัวผู้เข้าด้านใน อันนี้อันนี้มันใส่ผิดนะครับ แล้วก็รวมไปถึง ลูกยางด้วย อันนี้ต้องใส่กลับเข้าไปไม่ใช่เอา ด้านในมาอยู่ด้านนอกนี้ผิดหมดเลยนะครับ อันนี้น่าจะ ไปเก็บสีมานะครับ เปลี่ยนเปลือกเปลี่ยนเปลือกเก็บสีมาแต่ไม่อยู่แล้ว เนี่ยเชื่อมไม่อยู่เลย หลุดหมดแล้วนะครับเนี่ย ก็คุยกับลูกค้าว่าเชื่อมแล้วก็จะเจียให้แล้วก็พ่นสีให้แต่ว่าไม่ได้ปูให้เพราะที่เชื่อมมามันเชื่อมไม่อยู่นะครับ คือแตกหมดแล้วนะครับ ลูกค้าบอกว่ามันทำไมมันเสียงดังนะครับ อันนี้คือใส่ตัวยูมาแล้วยิ่งหนักเลยด้านด้านด้านซ้ายเนี่ยเห็นไหมที่มันแตกเนี่ย คือเบ้าเนี่ยหลุดออกหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตามหลังตัวตัวยูเนี่ยที่เป็น เม็ดอาร์คด้านหลังเนี่ย แตกหมดทุกอันเลยแล้วก็ให้เสียงได้เราจะรู้ได้ไงว่าทำไมมันเสียงดังเพราะอะไรใช่ไหมครับนี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่ ตัวที่มันอ้าออก นี่ครับ ตัวเสาที่มันอ้าออก เนี่ย ตัวที่มันพา เสียงดังนะครับ แต่ว่าข้างขวาเนี่ยจะออกเยอะหน่อยหนักหน่อยนะครับ นี่ตัวนี้อ้าออกมาเลยเอามือแหย่เข้าไปได้เลยเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยจะต้องได้แก้ให้ใหม่หมดเลยนะครับ เนี่ยผมต้องบอกว่าการที่ใส่ตัวยูเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันจะ ช่วยได้นะครับ แล้วก็หนักรถแล้วก็ ทำความสะอาดทำความสะอาดอะไรก็ยากนะครับเนี่ยขนาดว่าล็อกน็อตด้านในทั้งสี่ตัวยังแตกหมดเลยน็อตก็หลุดไปตัวหนึ่งนะครับ หรือว่าลืมใส่ก็ไม่รู้นะครับ ก็มาแก้เฉพาะชุดหน้านะครับ มาเพิ่มเสาหน้า ผมก็เลยบอกว่า มันทำยากมันซับซ้อนมันไม่ใช่แค่เอาเสาไปตั้งวางไว้แล้วก็เชื่อมไม่ใช่นะครับ แล้วก็ตกลงกันว่าทำเฉพาะข้างหน้า แต่ว่ารอยแตกนี่เก็บให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวให้ลูกค้าไปลองเลย ผมถึงบอกว่าถ้ายังไม่เชื่อใจเนี่ย ว่าจะอยู่เหมือนตัวตัวตัวยูไหมเนี่ย ให้ลองมาขึ้น เอาด้านหน้าเสาหน้าสูตรอู่สาโรจน์ไปลองดู อีซูมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเราทำทั้งหน้าเราไม่ทำทั้งหลัง ท้ายจะไป แต่ถ้าทำท้ายไม่ดามบูทฝาท้าย คานท้ายจะไป อันลูกค้าเลือกทำเฉพาะที่ได้เลย แล้วถ้าเราไม่มีงบอ่ามีเงินค่อยมาทำทำด้านหน้าไปก่อน ถ้ามีงบก็ค่อยมาทำด้านหลัง คือคันนี้เขาปล่อยจนแบบ ไม่คิดว่าแบบว่าตัว L จะเอาอยู่นะครับ แต่ว่าแต่ว่าใครก็แนะนำมานี่หมดเลย สุดท้ายก็ต้องมายอมทำเพราะว่า มันขับไม่ได้แล้ว มันเสียงดังไปหมดเลย แล้วก็เปลือกข้างที่เขาเชื่อมมาเนี่ย เชื่อมไม่อยู่เลย แล้วรอยตรงรอยแตกเนี่ยแตกทุกคานแตกทุกหลังเสาเลยนะครับ นี่นะครับตัวยู ไล่เชื่อมเม็ดอาร์คหมดแล้วนะครับ ตอนแรกก็ว่าทำไมถึงเขาถึงไม่ขันน็อตบางตัวเขาก็ไม่ขันเลย ใส่ปีนเกลียวมานะครับ ตัวขันล็อกแม็กไลเนอร์เนี่ย มีตัวหนึ่งที่มันขาดก็คือตัวนี้ที่เขาขันปีนเกลียว ก็คือใส่แบบปีนเกลียวไปเลยนะครับ แล้วก็ข้างนี้ไม่ได้ใส่น็อตมาตัวหนึ่ง คิดว่าน่าจะใส่ไม่ได้นะครับเขาก็เลยไม่ใส่แล้วผมก็เหลือไล่เชื่อมเม็ดอาร์คตรงนี้แล้วก็เชื่อมรอยแตกก็จะใส่เสาเข้าไปแล้วนะครับ ก็พอพวกด้านหลังเนี่ยผมเชื่อมเม็ดอาร์คแล้วก็เจียเป็นเนื้อเดียวกันก็จะทาสีใส่เสาแล้วนะครับ ไอเหลือเชื่อมเปลือกด้านข้างนะครับ ที่มันกระเพื่อมเนี่ยที่เขาทำมาผมเจาะรูที่จะเชื่อมให้ใหม่เลย แล้วก็มาจัดชุดเสาหน้าของนางอูนะครับ อันนี้ชุดเสาหน้าเนี่ยน็อตน็อตที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามสิบตัวนะครับ ที่ ที่ผมบอกว่าเจาะมาขึ้นเสาหน้าเพื่อมารับกับไอตัวด้านในที่อยู่ด้านในเดี๋ยวเดี๋ยวถามพี่เจ้าของรถก่อน เป็นไงพี่ทำตัวยูมาความรู้สึก
โอ้แน่นอนเลยครับ
แน่นอนยังไงนะมันแตกอะ
ใช้ชูลูกฉลาดเลยครับ
ไม่ไม่หมายถึงว่าที่ทำตัวยูมาเป็นไง
ดีครับผม
ดียังไงมันแตกอะ
มันแตกอ๋ออันเก่าใช่ไหม
โอ้ย ตายหาแล้ว
อ๋ออันเก่ามันแตกครับผม
มันแตกเยอะไหม
เยอะครับ
แล้วแล้วด้านหลังอะ
ทั้งคันเลยครับ
แต่ว่ามันลองชุดเสาหน้านี่เป็นยังไงทำ
โอเคครับผม
บึกเลยใช่ไหม
ครับ
อ่าอย่างนี้นี่ไม่ใช่ว่าโหบึกอะไรของตัวเองแตกหัวสุดท้ายเลย
ดีนะตัวตัวยูใส่มาเป็นไงดีครับผม
ดีครับ
<laughs> เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เกือบจะสองทุ่มแล้ว เดี๋ยวมาถามพี่เจ้าของรถใหม่ว่าก่อนทำกับหลังทำเป็นไง พี่ครับตัวยูที่ทำมาเป็นไงบ้าง
โอ้แตกหมดเลยครับ ใช้ไม่ได้เลยครับฝากบอกช่างเก่าด้วยนะครับ
ไม่พูดพูดถึงว่าถ้าเกิดเรารู้แต่แรกเราจะไม่ทำตัวยูเลยใช่ไหม
ไม่ทำครับ
กลายเป็นเสียแทนที่จะเสียนิดเดียวกลายเป็นเสียมากใช่ไหม
ใช่ผม
แล้วแล้วแล้วกระบะเป็นไงบ้างกระบะ
กระบะดีขึ้นแล้วครับทำดีแล้วครับ
พอทำนี่โยกนี่แข็งแรงเลย
แข็งแรงเลยครับ
อันนี้ทำแค่เฉพาะชุดข้างหน้าใช่ไหม
ครับผม
โอเคครับ
โอเคเลยครับ
เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับไอ้ที่ว่าที่เขาไปเก็บสีมาแล้วเขาแตกเนี่ยอันนี้ก็คือเจียให้เรียบร้อยเชื่อมใหม่หมดเลย แต่ว่าฉีดสี กันสนิมด้านข้างนะครับ ตอนนี้พี่ภาพแล้วก็ พี่เดชกำลังประกอบ ไฟท้ายอยู่นะครับ ไหนโยกโยกโชว์หน่อยพี่โยกโยกโชว์หน่อยโยกโชว์หน่อย เป็นไงถ้าถ้าเป็นถ้าถ้ายังไม่ทำเป็นไง
โอ้ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเลยครับ
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้นิ่มเลยครับ
นิ่งเลยใช่ไหม
ไม่มีเสียงเลยครับ
อ๋อ
โอเคครับผม ต้องอย่างนี้สิครับ
อย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้อุ่นใจไหมทีนี้
อุ่นใจแล้วครับ
สบายใจใช่ไหม
ก่อนหน้านั้นอะไรอะไรดังเสียงอะไรดัง
ครับ
ออดแอดออดแอดอยู่ใช่ไหม
เสียงอะไรออดแอดออดแอด
ไม่ไหวไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ไม่ไหวแล้วครับ